สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทำ วิธีแยกช่วงเวลาที่สำคัญเป็นตอนๆในคลิป ยูทูป เพื่อผู้ชมจะได้เลือกดูช่วงที่ต้องการได้นะครับ เริ่มแรกก็เข้าไปที่โปรไฟล์ของผมนะครับ แล้วก็เลือก Creator Studio นะครับ
ก็คลิกไปที่เนื้อหานะครับ พอคลิกแล้วก็จะมาอยู่ในหน้ารายละเอียดของ เนื้อหานะครับ เราก็เลือกวิดีโอที่เราจะต้องการ แล้วก็คลิกไปที่รูปดินสอนะครับ รูปดินสอของคลิปนั้นนะครับ แล้วก็ จะมาที่หน้ารายละเอียดของวิดีโอนะครับ จากนั้นเราก็ไป คลิกที่ลิงก์วิดีโอนะครับ ไปดูวิดีโอก่อนว่า เราจะเลือกเอาตอนไหนบ้าง แล้วก็เราก็บันทึกเอาไว้ก่อน หรือไม่ก็จำไว้ถ้าจำแม่น ตอนแรกผมขอเลือกที่ตอนแรกเลยนะครับ วินาทีที่ศูนย์ ก็พิมพ์ไว้ก่อน ศูนย์โคลอนศูนย์ศูนย์ แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อตอน เป็น ชื่อตอนว่า หุ้น เอ็ม ที ซี ทำอะไรนะครับ ตอนแรกไม่จำเป็นต้องต้องเริ่มต้นที่ นาทีที่ศูนย์นะครับ เริ่มต้นตอน นาทีที่หนึ่งก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกนาทีแรกเลย นาทีที่ศูนย์ ต่อมาก็เลือกตอนที่สองนะครับ ไปหาตอนที่สองว่าจะเอาตอนไหน ก็เอานิทานการลงทุนพ่อค้าลิงครับ เป็นตอนที่สองนะครับ แล้วก็ดูเวลานาทีที่เท่าไหร่ครับ นาทีที่สี่ ก็มาบันทึก ว่านาทีที่สี่ จุด หนึ่งศูนย์อะไรก็ว่าไปแล้วก็ เว้นวรรคหนึ่งครั้งแล้วก็ พิมพ์ชื่อตอนนิทานการลงทุนพ่อค้าลิง ในการแบ่งตอนนะครับ ต้องแบ่งอย่างน้อยสามตอนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ความยาวแต่ละตอนเนี่ยต้องไม่น้อยกว่าสิบวินาทีนะครับ จะแบ่งสี่ตอนห้าตอนก็ได้ครับ แต่ที่วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างแค่สามตอนพอครับ ตอนที่สามผมเลือกเป็นวิสัยทัศน์นะครับ วิสัยทัศน์ เอ็ม ที ซี เราก็ไปดูว่าเวลาที่เท่าไหร่ เวลาที่นาทีที่สามนะครับ นาทีที่สามจะเป็นวิสัยทัศน์ เอ็ม ที ซี เราก็ไปพิมพ์ บันทึกไว้ก่อน นาทีที่สาม ตอนวิสัยทัศน์ เอ็ม ที ซี ตอนหนึ่งจะเป็นหุ้น เอ็ม ที ซี ตอนสองก็จะเป็น วิสัยทัศน์ ตอนสามก็จะเป็นนิทาน จากนั้นก็มาพิมพ์ต่อที่ ต่อท้ายนะครับ ที่คำอธิบายนะครับ ถ้าใครจำได้ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ช่วงเวลาแล้วก็ชื่อตอน แต่ผมได้พิมพ์ไว้ใน Microsoft Word นะครับ ผมก็เลยก๊อปมาเลยทั้งดุ้นเลยครับ แล้วก็ไปวางต่อท้ายคำอธิบายวิดีโอ ก็นี่ครับ เอามาวางต่อท้ายที่คำอธิบายนะครับ ก็จะได้เป็นตอนที่หนึ่ง เอ็ม ที ซี ทำอะไร ตอนที่สอง วิสัยทัศน์ ตอนที่สามเป็นนิทานการลงทุนนะครับ จากนั้นก็บันทึกนะครับ กดที่บันทึก แล้วก็เราก็ไปคลิกที่ลิงก์วิดีโอนะครับ ดูว่าดูผลของ ที่เราทำเอาไว้นะครับ แล้วก็มาดู ดูที่แถบ แถบวิดีโอสีแดงนะครับ จะเห็นว่ามีการแบ่งตอนแล้วนะครับ แบ่งเป็นสามตอน จะมีรอยตัดที่แถบวิดีโอที่เป็นสีเทาๆเนี่ยครับ นี่คือคือก็แบ่งตอนเรียบร้อยแล้ว แบ่งเป็นสามตอน แล้วก็ มาดูที่ คำอธิบายนะครับ คลิกไปที่แสดงเพิ่มเติมนะครับ คำอธิบายใต้คลิป แล้วก็เลื่อนลงมานะครับเขาก็จะแบ่งเวลาให้นะครับ เป็นสามตอน เวลาที่ศูนย์ แล้วก็นาทีที่สามนาทีที่สามแล้วก็นาทีที่สี่แล้วก็มามีแบ่งเป็นไอคอนด้วยนะครับ ไอคอนมีสามไอคอนที่ผมแบ่งไว้ ไอคอนละหนึ่งตอน ไอคอนแรกก็จะเป็น หุ้น เอ็ม ซี ทำไรไอคอนสองวิสัยทัศน์ เอ็ม ที ซี ไอคอนที่สามก็จะเป็น นิทานการลงทุน อย่างนี้ผมขอเลือกดูไอคอนที่สามก่อนนะครับ นิทานการลงทุนเนี่ยครับ นาทีที่สี่ก็คลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะอ่าเขาก็จะ ผลักมาเปิดมาที่หน้าตอนนี้เลยนะครับ ตอนนิทานการลงทุนอ่าอยากจะดูวิสัยทัศน์ เอ็ม ที ซี ก็คลิกไปครับ อ่าเขาก็โผล่มาที่ ตอนที่เป็นบอกถึงวิสัยทัศน์ เอ็ม ที ซี ครับ หรือว่าจะไปดูหรือว่าอยากจะดูตอนแรกก็คลิกไปที่ตอนแรกนะครับ หุ้น เอ็ม ที ซี ทำอะไรก็คลิกเข้าไป ก็จะเป็นหุ้น เอ็ม ที ซี ทำอะไร โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอให้ท่าน นำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ